เปิดตัวแล้วครับกับ Oppo A1 pro มือถือรุ่นใหม่ล่าสุดที่เพิ่งเปิดตัวมาสดๆร้อนๆจากค่าย Oppo และที่น่าสนใจกว่าก็คือสเปคสุดโหดแต่ราคาเนี่ยจับต้องได้ง่ายมากๆ ราคาไม่ถึง หมื่น บาท ส่วนจะมีสเปคหรือว่าจะมีรายละเอียดอื่นๆนะครับก่อนไปรับชมคลิปนี้ก็ฝากกดติดตามและกดกระดิ่งให้ด้วย เมื่อกดแล้วนะครับไปรับชมพร้อมกันกับผม Dream m o l y Up Let's go สำหรับเจ้าตัว Oppo A1 pro นะครับหรือว่า เอ หนึ่ง Pro เนี่ยก็เพิ่งเปิดตัวไปนะฮะแล้วก็ความน่าสนใจเนี่ยเรียกได้ว่ามีครบเต็มทุกระเบียดนิ้วเลยนะฮะแล้วก็หลายๆคนเนี่ยน่าจะเห็นผ่านๆตากันมาบ้างแล้วนะเพราะว่าเพจเรานะครับได้มีการอัปเดตอย่างรวดเร็วอยู่แล้วนะครับส่วนใครที่ยังไม่ได้ดูก็ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวผมจะมาสรุปสเปคหรือว่ารายละเอียดอื่นๆให้ได้รับชมกันนั่นเองนะครับโอเคเริ่มต้นที่เรื่องของการดีไซน์นะครับการดีไซน์ตัวนี้เนี่ยโอ้โหเรียกได้ว่าสวยงามอร่ามแท้แรตะลึงเออก็คงจะไม่ขนาดนั้นนะครับการดีไซน์เนี่ยเขาไม่ได้มาพร้อมกับการดีไซน์แบบเหลี่ยมๆนะครับอย่างที่สมัยนิยมกันนะครับแต่รอบนี้เข้ามาพร้อมกับการดีไซน์แบบโค้งมนโค้งรับกับมือจับได้สะดวกสบายนั่นเองนะครับสีฝาหลังนะครับก็จะมีสีทองสีฟ้าแล้วก็สีดำนั่นเองนะครับส่วนเรื่องของกล้องหลังเนี่ยก็จะเรียงตรงลงมาแบบนี้นะครับเซ็นเซอร์ก็จะดูใหญ่ขึ้นนิดนึงนะส่วนเรื่องของหน้าจอครับรอบนี้เนี่ยให้มาเป็นจอโค้งนะครับกล้องหน้าเนี่ยเป็นการดีไซน์แบบ Punch Hole Display นะการวางตำแหน่งจะอยู่ตรงกลางตัวเครื่องเลยมาดูสเปคภายในกันบ้างดีกว่านะครับรอบนี้ให้ขนาดหน้าจอใหญ่มากครับ หกจุดเจ็ด นิ้ว ความละเอียดก็จะเป็น Full เอช ดี Plus นะครับแผงหน้าจอรอบนี้ใช้เป็น โอ แอล อี ดี หรือว่า โอ แอล อี ดี นะครับค่า refresh rate เนี่ย หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ รองรับขอบเขตของสีได้ที่ one billion colors นะครับแล้วก็ค่าความสว่างนะครับหน้าจอตัวนี้เนี่ยตามเลขสเปคนะครับปัจจุบันสามารถเปิดได้ peak ที่สุด เก้าร้อยห้าสิบ nits ซึ่งก็ถือว่ากลางๆนะครับผมสำหรับผมมองว่ากลางๆนะเพราะว่าเมื่อเทียบกับแดดประเทศไทยเออถ้าถ้าเทียบกับแดดประเทศไทยนะครับก็ยังถือว่าอ่อนด้อยไปอยู่นะครับแต่ก็ยอมรับได้เพราะมันราคานี้ไงเออซึ่งในด้านของหน้าจอเนี่ยส่วนตัวผมชอบนะในราคานี้ถือว่าคุ้มเลยแหละนะครับจอใหญ่ค่า refresh rate สูงแล้วก็ panel สวยนะครับแล้วก็ขอบเขตของสีเนี่ยกว้างมากๆเลยนะครับน้ำหนักตัวเครื่องให้มาที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด กรัมเท่านั้นเอง ซึ่งถือว่าเบามากๆนะครับสำหรับมือถือในราคาไม่เกินหมื่นแล้วก็โอ้โหหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด กรัมเองอ่ะมันเบามากนะครับใช้งานมือเดียวสบายแน่นอนนะครับส่วนเรื่องของการทำงานรอบนี้มาพร้อมกับ Android สิบสาม เลยนะครับครอบทับมาด้วย Color โอ เอส นะครับเวอร์ชันสิบสาม จากทาง Oppo ชิปเซ็ตนะครับตัวนี้เนี่ยเลือกใช้เป็น Qualcomm Snapdragon หกเก้าห้า ห้าจี นะครับ Octa Core นะ จี พี ยู ก็เป็น Adreno หกหนึ่งเก้า จริงๆชิปเซ็ตเนี่ยหลายๆคนอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยราคานี้เนี่ยทำไมมันไม่ได้แบบตัวใหม่ๆ อย่างพวก Dimensity หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ อันนี้ผมก็เห็นด้วยนะครับจริงๆเนี่ยผมมองว่าเจ้าตัว Dimensity หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ มีความน่าสนใจกว่า เนื่องจากว่าจากที่ดูรายละเอียดสเปคที่เป็นเลขนะที่เป็นเลขนะครับย้ำว่าจากที่ผมไปดูเป็นเลขมานะผมรู้สึกว่าเฮ้ยมันเทียบได้กับพวก Snapdragon Series แบบ เจ็ดเจ็ดแปด จี เลย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือมันเป็นตัวใหม่นะครับการพัฒนาการประหยัดพลังงานก็จะมีมากขึ้นกว่าเดิมนะแต่ว่าตัวนี้เนี่ยเลือกใช้เป็น Snap หก เก้าห้า นะครับแต่ก็ไม่เป็นไรนะเพราะว่าทั้งคู่นะครับต่างก็เป็นสถาปัตยกรรม หก นาโนเมตรเหมือนกันชิปเซ็ตเนี่ยมันไม่ได้แรงมากในเกณฑ์เดียวกันนะใน rate ราคาเดียวกันแต่มันก็ถือว่ายังพอใช้งานได้และรองรับ ห้าจี ด้วยนะครับส่วนเรื่องของกล้องนะครับโอ้โหตัวนี้โหดจัดเลยนะครับกล้องหลังเนี่ยให้มาสองตัวนะครับแต่ตัว main หลักเนี่ยหนึ่งร้อยแปดล้านพิกเซลนะครับส่วนอีกเลนส์นึงเนี่ยให้มาด้วยกับเลนส์ depth sensor นะครับสองล้านพิกเซลส่วนกล้องหน้าเนี่ยให้มาอยู่ที่สิบหกล้านพิกเซลนะครับหลายคนอาจจะมองว่าเฮ้ยหนึ่งร้อยแปดล้านพิกเซลราคาไม่เกินหมื่นมันก็เคยมีมาแล้วนะครับแต่อย่าลืมนะว่ารอบนี้มันคือกล้องของ Oppo นะครับกล้องของ Oppo เนี่ยหลายๆคนเนี่ยน่าจะถูกใจแล้วก็น่าจะรู้กันอยู่ว่าคนไทยเนี่ยมี gen แล้วก็มี type นะครับที่ชอบกล้องแนวสว่างนะครับมีความสว่างมีความอมชมพูหน่อยๆซึ่ง Oppo เนี่ยก็เป็นหนึ่งใน skin tone ที่หลายๆคนเนี่ยชอบกันนะครับส่วนในเรื่องอื่นๆนะครับตัวนี้เนี่ยก็มาพร้อมกับลำโพงคู่แบบสเตอริโอนะไม่มีแจ็ครูฟัง สามจุดห้า มาให้นะครับส่วนเรื่องของแบตเตอรี่จะให้ความจุมาอยู่ที่ สี่พันแปดร้อย มิลลิแอมป์นะครับพร้อมกับชาร์จเร็ว หกสิบเจ็ด วัตต์นะครับโดยตัวนี้ครับเขาเคลมมาว่าจากศูนย์นะครับถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ใช้เวลาชาร์จเพียง สามสิบ นาทีเท่านั้นเองโอ้โหเร็วจัดเลยนะครับบางแบรนด์เนี่ยเรียกได้ว่าชาร์จไปครึ่งชั่วโมงยังได้แค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อยู่เลยนะครับซึ่งตัวนี้นะครับก็เปิดตัวที่จีนนะครับผมแล้วก็ราคาที่ผมอ้างอิงเนี่ยจะอ้างอิงจากราคาเริ่มต้นก็แล้วกันนะครับส่วนราคาอื่นเดี๋ยวจะผมจะให้พี่ๆทีมตัดเนี่ยขึ้น text ไว้ตรงนี้เลยนะครับโดยความจุเริ่มต้นนะครับก็จะเป็น แรม แปด กิกนะครับ storage หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ราคาเปิดมาครับจะอยู่ราวๆประมาณ เก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับผมซึ่งราคานี้เนี่ยถือว่าคุ้มมากนะอย่างที่บอกไปนะครับว่าตัวนี้เนี่ยเปิดตัวในประเทศจีนและจะวางจำหน่ายจริงๆในวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายนที่กำลังจะถึงนี้ย้ำนะว่าวางจำหน่ายในจีนนะครับถามว่าโอกาสเข้าไทยมีไหมส่วนตัวผมมองว่ามีแต่อาจจะต้องใช้เวลาหน่อยประมาณ หนึ่งถึงสอง เดือนประมาณนั้นหรืออาจจะเร็วกว่านั้นก็ได้นะครับด้วยความที่ผมว่ามันมีความน่าสนใจอยู่เน้นกล้องเน้นจอแล้วก็ชาร์จเร็วตัวนี้เนี่ยเป็นอะไรที่หลายๆคนน่าจะให้ความสนใจมากๆเลยผมก็เป็นหนึ่งในนั้นผมรู้สึกว่าเฮ้ยมันว้าวจังเลยนะครับผมแล้วก็มันเป็นจอโค้งด้วยนะครับ สำหรับใครที่อยากจะได้นะครับช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมนะครับผมมาถามว่าเกี่ยวอะไรกันเกี่ยวนะครับช่วยให้กำลังใจผมนะครับจะได้ทำคลิปดีๆแบบนี้ให้คุณผู้ชมได้รับชมกันต่อไปนะครับและก็คุณผู้ชมนะครับคิดเห็นยังไงกับเจ้าตัว Oppo A1 pro ตัวนี้คอมเมนต์บอกผมไว้ข้างล่างเลยฝากไปติดตามช่องทางอื่นด้วยนะ YouTube Facebook Instagram Twitter TikTok มีหมดเลยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้นะครับผม Dream Money Up ก็ต้องขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนแล้วเจอกันคลิปหน้าครับ See you again ทุกคนลาก่อน